ท่านประธานที่รพสองผมใจจัดรับผลิตรับผมท่านผู้นั่แผนท่านนั่งเปปัญญาหลายท่านที่ตามกับผมแต่ผมไม่ได้ใช้เกณฑ์แต่ว่าผมจะพูดถึงเนื้อๆทางนั้นนะครับท่านนะครับผมอยากจะกราบเรียนว่าขอขอบคุณท่านประธานสสรบว่าเรื่องที่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นนักท่านส่งมาไม่ได้ส่งมาไม่ได้เลยท่านดูตามมาตรา2องร้อยหก1ิบสนนรรัาธิก เมื่อสภาร่างรัฐมนูลได้จ,จัดทำร่างรัฐมนูลเสร็จขึ้นแล้วให้นำเสนอต่อรัฐสภาสแสดงว่าท่านเสร็จแล้วท่านจึงนำเสนอระบอกยังจะกลับไปทำใหม่ทำอย่างมันไม่ได้เอาวัดสองครับท่านประธานครับให้รัฐสภาพิจารเพื่อให้ความเห็นชอบร่างรัฐมนูลทั้งฉบับโดยจะแก้ไขเพิ่มเติมประการใดที่ได้ไไดแก้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง บอกว่าจุดไทยปลาเนี่ยมาทิงทางโน้นเนี่ยอยากจะล่อให้ตกล่องเฉยๆว่าดูนี้ทางโน้นจะเอาอย่างไงคุณเกณฑ์เช็คมาให้ผมปราเปล่าลงชื่อมาในอุไทยทิมใจชนแบงคงไปเฉยผมก็ไปหวดแค่ห้าล้านว่าไงสบายไหมสบายมันไม่ได้กดก็ทำนูนบ,บังรับท่านต้องเสร็จที่บอกว่าไม่เสร็จสิ้นไม่เสร็จสิน,นั่นน่ะอย่ามาพูด บอกว่าจะไม่เชื่อว่าสภา,าจะหาว่าหาว่าไม่ได้เพราะเป็นลายลักษณ์อักษรเขาบอกให้ไปร่างให้เสร็จสิ้นตามมาตรา221บรรณะกาเขาบอกชัดเจนมากแค้วัดสองบอก็แก้ไม่ได้นะเมื่อเอาเสนอสภา,าแล้วแก้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงเอาทำยังไงท่านจะไปเติมตอนไหน่านคทองบอกว่ายังจะตามไปแก้ไขท่านไปคโมวยทำเองได้แต่ว่าสภาไม่รับรอง ไม่รับรองมันไม่ได้ครับคุณจะไปพูดยังไงก็ไม่ได้อย่าพูดเหมือนเด็กขายของที่นี่รัฐสภาต้องให้เขียนต้องใช้รัฐธรรมนูญเป็นหลักสําคัญผมจะพูดตอนนี้ครับอยากให้ประชาชนทั่วประเทศได้เข้าใจ,ใจเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้รู้ว่ายาบินเที่ยวอย่าไปพูดอย่างนี้เราเป็นนักกฎหมายเราต้องทาตามกฎหมายจำได้รัฐมนุนปกครองประเทศต้องให้รู้จักรัฐธรรม,มนูญว่าเขียนว่ายอย่างไรครับขอขอบคุณสํานุเผราให่ครับเชิญท้านสว คณะประกิจครับเจตนะประกิจพัฒนาคุณครับพร้อมๆยังไม่อนุญาตครับเจิญคุป,ประกิจครับกราบเรท่านประธานสภา,ารกระผมประกิจพัฒนคุณสมาชิกวุ้ที่สภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานที่เคารพครับในประเด็นที่เพื่อนสมาชิกได้หยุดเหตุนผลขึ้นมา อภิปรายเมื่อชักครู่นั้นก็ะผมเห็นว่าเป็นปัญหากฎหมายอันสำคัญอย่างที่ที่สภานี้จะละเลยไปเสียไม่ได้เพราะเหตุว่าในประเด็นที่รางรัฐธรรมนูนที่สะทะลนำเสนอให้รัฐสภาพิจารณานั้นข้อเท็จริงรับฟังได้ชัดเจนว่าไม่มีบทบัญญัติในส่วนใดแม้ในคำประรบว่าให้ รัฐธรรมนูญแห่งราชนะา,ชาณาจาจรไทยฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้คือฉบับพุทธศักราช2534แก้ไขเพิ่มเติม2535ให้เป็นอันยกเลิกและให้ใช้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่นำมาให้สภาแห่งนี้ที่าาแทน่านประธานครับข้อแท้จริงรับฟังได้แน่ชัดอย่างนั้น ก็ะด็นมีปัญหาที่จะต้องพิจารณาในปัะหาของกฎหมายต่อไปก็คือว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานสมาชิกสภาล่างรัฐธรรมนูญประธานโทษขอเอยนามานูไทยกิมใจชนท่านไดน้นนลุกขึ้นมาแถลงในสภาแห่งนี้ว่า,ล,าล่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังจัดทำไม่เสร็จสิ้น ท่านประธานสามารถที่จะเปิดแท็บบันทึกการชี้แจงของท่านประธานสภาล่างรัฐธรรมนูนได้ในขณะนี้ว่าท่านได้กล่าวเช่นนั้นจริงหรือไม่กระผมถามเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ข้างๆทุกคนก็ยืนยันว่าท่านประธานสภาล่างรัฐธรรมนูญได้แถลงว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังจับทำไม่เสร็จจริงเพื่อความกระจ่างแทบบันทึกทำชี้แจงของท่านลูัยนั้นจะเป็นพยานหลักฐานยืนยันถ้าท่านูไทยได้พูดเช่นนั้นจริงก็มีปัญหาข้อกฎหมายที่สภาแห่งนี้จะต้องพิจารณาวินิจฉัยว่าวินิจฉัยว่ากรณีของท่านประธานที่ได้แถลงนั้น ลับเข้ากับมาตรา211อดอัตราละาที่บัญญัติว่าสภาล่างรัรรมนูณขึ้นสุดลงในกรณีดังต่อไปนี้วงเล็บสองสภาล่างรัรรมนูณจับํำล่างรัรรมนูณไม่แล้วแ็ดภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตรา211เตดเรละาวักหนึ่งประธานครับจนถึงวันนี้ท่าน ท่านรูทัยท่านได้ถแถลงในสภาหแห่งนี้ว่าทำยังไม่แล้วเสร็จนะตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่ท่าไปไปล่างและตํานูมาจนถึงวันนี้เวลาล่วงเลยมาเกินกว่า2องยสี่ิบวันแล้วนี่เป็นประเด็นปัญหาข้อกฎหมายสภาหแห่งนี้เป็นสภาที่สกิลกระผมไม่ได้คิดจะไปตีรวนเล่นแง่เล่นงอนแต่ประการใด แต่สภาหแห่งนี้เป็นสภาที่ออกกฎบักรกฎหมายใช้บังคัดแต่สมาชน้องประชาชนทั้งประเทศถ้าเราไม่เคารพกติกาเราไม่เคารพรูปแบบของกฎหมายสภาครับกระผมแจ่งว่าความสัตยิทแต่การพิจารณาออกกฎบัตกฎหมายแห่งสภานี้จะไม่ไม่สัดยสิทอย่างที่เป็นที่เคารพนับถือกันสังคัดกะผ,ผมก็ผมก็อยากจะกล่าวเปลี่ยนว่า ประเด็นที่สองนั้นถ้าท่านประธานคุณไทบอกว่าไม่ได้แถลงอย่างนั้นก็มีปัญหาต่อไปว่าแล้วที่ขัดคำนังนถือคำนังสถือถึงท่านประธานรัฐสภาว่าสมาชิกสภาล่างได้จัดทำล่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วนั่นละมันเป็นยังไงครับที่ทแถลงเมื่อสักครู่กับที่ทำนังนือที่ท่าน อะไรผิดอะไรถูกครับสภานี้จะเข้าใจได้ยังไและถ้าสิ่งที่ท่านประธานดูทัยทแถลงต่อท่านประธานสภาทำนัง่งยือกจาาเรียนท่านว่าทำรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นแล้วกรณีก็เข้าตามข้อบังคับของกฎหมายว่าสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูนนับแต่วันที่เสนอร่างรัฐธรรมนูญต่อท่านประธาน สมาชิกสภาล่างรัฐมนูนจะแก้ไขข้อความใดๆไม่ได้แล้วเพิ่มเติมก็ไม่ได้ครับกฎหมายรัฐมนูญบัญญัติไว้ชัดเจนเมื่อสักครู่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านก็ได้พูดในประเด็นนี้แล้วครับท่านได้พูดชัดเจนแล้วในประเด็นนี้่านประถานครับถัดไปผมขอาการเรียนว่าขอากาบรเรียนว่าการที่ท่านสมาชิกสภาร่างรัฐมนูล ได้ยกขึ้นมาชี้แจงอธิบายว่าทําไมทึงไม่ได้ใายข้อความเหล่านี้ไว้ท่านบอกว่ามีจุดอะรบาเป็นลักษณาไข่ปลาซึ่งจะสามารถเติมเตลัางได้นั้นก็ผมเห็นว่าการจัดทารัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้นเป็นแบบของกฎหมายกฎหมายรัฐธรรมนูญกําหนดแบบไว้ชัดแจ้งการใดที่จะทําผิดแบบของกฎหมายการนั้นเป็นโมฆะจำใช้ไม่ได้ครับหลักกฎหมาย ทั่วไปก็เป็นอย่างนั้นและผมเชื่อว่าท่านไม่สามารถจะเติมได้เพราะต้องห้ามตามกฎหมายบรรดาข้อความใดๆที่ท่านแถลงเมื่อสักครู่ว่าท่านจะเติมลงไปคิ่จะเติมลงไปนั้นท่านไม่สามารถเติมลงไปได้การประธานครับนอกจากนี้นท่านสมาชิกได้กล่าวอาชีพแทงก่อสภานี้โดยหยิบยกคำสาลอบต่างๆมาอธิบายทแ่แต่อสภา นั่นในเรื่องอดีนทั้งสิ้นแต่ประธานครับรัฐนูลฉบับที่แล้วก็ได้ระบุไว้ในคำปราลบว่าให้ร,รัฐนูลฉบับก่อนนั้นสึ้นผลไปและให้ให้ใช้ใชร,รัฐนูลฉบับใหม่แทนทุกฉบับครับท่านก็ถแถลงรับเองว่ามีอย่างนี้แต่คำปราลบซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญนั้นที่สภาชิบาล่างเสนอมา หาได้มีข้อความว่าให้ยกเลิกรับคำนูญแห่งรา,าชจัชรที่ใช้บังคับอยู่ไ้าสำรครับเป็นปัญหากฎหมายสำคัญที่สภานี้ต้องพิจารณาวินิจฉัยรับประยุทธ์าบะครับประธานที่ระรจะพมประยุทธ์ส่ารน,นิต พรกชาติไทยจากจังหวัดมหาสารคามในฐานะสมาชิกรัฐสภาถ้าหากคิดว่าเป็นเรื่องดีก็น่าเสียดายผมนึกถึงคำโบราณว่าไว้ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดประธานครับผมมีรัฐมนูนทุกฉบับอยู่ในมือผม ผมอ่านแล้วอ่านอีกอ่านครั้งสุดท้ายค่อนข้างจะติเพราะผมเกรงว่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมาผมตั้งโจทย์อยู่ในใจว่าจะผมจะยกตรงนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นข้อศึกษาทีดีหรือไม่ดูเหมือนผมจะทักท้วงอยู่หลายมาตราผมก็จะถูกประนามว่าผมเป็นคน่วงบ้านทวงเมืองผมเองผมก็กังวล ผมไม่อยากจะให้คนมาวิจารณ์เฉพมในทางที่เสียหายแต่ผมไม่อยากจะให้หนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนมาวิจารณ์ผมในทางที่ผิดผมไม่อยากจะให้ประชาชนคนฟังทั่วประเทศคิดในทางที่ผิดท่านประธานครับแต่คนในเขตบ้านผมเขารู้ดีว่าอะไรคืออะไรถ้าจะแก้ไขเพิ่มเติม ก็คงจะต้องอาศัยหมวด11ของมาตรา211แต่นี่คือการทำงานในหน้าที่ตามหมวด12มาตราที่เกี่ยวข้องที่ค่อนข้างจะสำคัญก็คือมาตรา211หนึ่งหนเซรัะกับมาตรา211ปันนึ่งละสัมาตรา211ปันนึ่งละสั ดังที่ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติทั้งหลายหลายท่านได้อภิปรายได้สะท้อนภาพให้ท่านประธานได้รับรู้แต่ผมขออ่านซ้ำว่าเมื่อสภาร่างรัฐมนูญได้จัดทำร่างรัฐมนูญเสร็จขึ้นแล้วให้นำเสนอต่อรัฐสภา